โภชนาการขณะตั้งครรภ์
คุณแม่หลายท่านอาจมีความวิตกกังวล อยากให้ลูกน้อยของคุณแม่ฉลาด เติบโตตามวัย และมีสุขภาพที่แข็งแรง คุณแม่ควรเลือกโภชนาการให้เหมาะสมแก่การเจริญเติบโตของลูกน้อย หญิงตั้งครรภ์ควรมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นตามเกณฑ์ตลอดการตั้งครรภ์ โดยกินอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการ เพื่อให้ได้รับสารอาหารครบถ้วน เพียงพอสำหรับการเจริญเติบโตของลูกน้อยในครรภ์ เป็นผลให้เกิดการพัฒนาของสมองและร่างกายอย่างสมบูรณ์
สารอาหารสำคัญที่มีผลต่อการเจริญเติบโตของทารก มีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ โปรตีนนะคะ จะมีมากในเนื้อสัตว์ ถั่วเมล็ดแห้ง นม ไข่ ถ้าคุณแม่ขาดนะคะ จะทำให้การเจริญเติบโตของทารกไม่เป็นปกติค่ะ การพัฒนาสมองจะไม่สมบูรณ์ แร่ธาตุเหล็กจะมีมากในเลือด ตับ เนื้อสัตว์ ถ้าคุณแม่ขาดนะคะ คุณแม่เป็นโรคโลหิตจาง มีผลกระทบต่อการพัฒนาสมองของทารกค่ะ ไอโอดีนจะมีมากในอาหารทะเล ถ้าคุณแม่ขาดไปนะคะ จะทำให้การพัฒนาของสมองทารกผิดปกติ ทารกเป็นโรคเอ๋อปัญญาอ่อน การทำงานของกล้ามเนื้อไม่ประสานกันค่ะ วิตามินโฟเลตจะมีมากในผักใบเขียว จะช่วยในการสร้างเซลล์สมองของทารกค่ะ โดยเฉพาะระยะตั้งครรภ์ช่วงเดือนแรก ต่อไปนะคะจะเป็นแคลเซียมค่ะ ช่วยสร้างความเจริญเติบโตและพัฒนาการสร้างกระดูกของทารก อาหารที่มีแคลเซียมมากนะคะ พวกนม ปลาเล็กปลาน้อยค่ะ ไขมันนะคะ กรดไขมันจำเป็นในกลุ่มโอเมก้าสามค่ะ มีคุณค่าต่อร่างกายและมีมากในอาหารประเภทปลานะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์นะคะ ควรได้รับกรดไขมันเหล่านี้เพียงพอเพื่อการสร้างและพัฒนาระบบประสาทส่วนกลางของทารกค่ะ น้ำนะคะ คุณแม่ตั้งครรภ์มีความต้องการน้ำมากกว่าปกติค่ะ ควรรับประทานน้ำวันละสองลิตรนะคะ เนื่องจากร่างกายของคุณแม่ต้องการน้ำเพื่อไปสร้างน้ำคร่ำและสร้างน้ำนมหลังคลอดค่ะ ต่อไปนะคะ อาหารที่ควรระวังและหลีกเลี่ยงค่ะ อาหารประเภทเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ อาหารรสจัด หวานจัด เค็มจัด เปรี้ยวจัด เผ็ดจัดนะคะ และหลีกเลี่ยงเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีนค่ะ